สวัสดีครับวันนี้เกอร์ก็จะมาร่วมหาคำตอบนะครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับในวอลเลย์บอลทีมชายของเรานะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเราจบอันดับที่ 10 ของรายการชิงแชมป์เอเชียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกระแสครับก็มาด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะฝ่ายหนึ่งบอกดีขึ้น อีกฝ่ายหนึ่งบอกแย่ลง ซึ่งวันนี้ครับเราจะมาร่วมหาคำตอบกันว่าเฮ้ยเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรสรุปแล้วเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงคอมเมนต์ของแฟนชาวอินโดนีเซียด้วยครับหลังเกมที่เขาสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้นะแต่พวกเขาก็ดูจะยังไม่ค่อยเชื่อมั่นทีมชาติของพวกเขาเท่าไหร่นะครับเหมือนกับว่าถ้าเจอกับไทยในรายการที่จริงจังมีการจัดอันดับที่จริงจังหรือไม่เป็นรอบตัดเชือกอะไรแบบนี้เขาก็มองว่าทีมชาติไทยของพวกเราเนี่ยครับก็ยังดูมีความได้เปรียบแล้วก็มีโอกาสที่จะพลิกชนะอินโดนีเซียได้เหมือนกันนะและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันครับไปเริ่มมาที่เรื่องแรกเลยครับหาคำตอบเพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยดีขึ้นหรือแย่ลงในวอลเลย์บอลชายนะครับอ่ะก็ต้องบอกกันแบบนี้ครับโอ๊กมองว่าดีขึ้นอย่างแน่นอน 100% ครับเพื่อนๆเพราะว่าปี 2021 เนี่ยเราจบที่อันดับ 15 นะแต่ว่าตอนนี้ทีมชาติไทยของเราจบที่อันดับ 10 ครับแน่นอนครับในเรื่องของอันดับที่จบเนี่ยดีขึ้นแน่นอน 100% อยู่แล้วแล้วถ้าเราเจาะลึกในรายละเอียดจริงๆผลงานที่ผ่านมาครับแชมป์ AVC Challenger ครับได้ไปแข่ง FIVB เจอกับกาตาร์แล้วเราก็ทำผลงานได้ดีถึงแม้ว่าจะแพ้กาตาร์ไป 3-0 ในรายการนั้นนะรวมถึงมาในรายการชิงแชมป์เอเชียครับล่าสุดทีมชาติไทยก็เจอกับอุซเบกิสถานที่เราเคยแพ้มา 3-2 แต่ว่าครั้งนี้ทีมชาติไทยเอาชนะอุซเบกิสถานไปได้ 3-0 เลยนะเอาชนะอิรักไปได้ 3-1 รวมถึงแม้กระทั่งแมตช์เจอบาเรนครับพวกเราแพ้ไปก็จริงแต่เราก็รู้แล้วแหละว่าปัญหามันคืออะไรเนาะรวมถึงการเจอกาตาร์และญี่ปุ่นเนี่ยทีมชาติไทยก็ทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นครับสรุปโดยรวมง่ายๆครับทีมชาติไทยของเราดีขึ้นแน่นอน 100% ครับและโอ๊กเชื่อว่าจะดีต่อขึ้นไปอีกเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากทีมชาติไทยของเราเนี่ยนักกีฬายังอายุน้อยอยู่เลยครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอายุเพียงแค่ 20 ต้นๆเองนะพาเดชจักริดหลายๆคนเนี่ยโอ๊กว่ามีโอกาสที่จะขึ้นมาพัฒนาฝีมือได้อีกหลายปีและพัฒนาฝีมือเนี่ยช่วยทีมชาติไทยไปได้อีกไกลอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่ดีเลยครับเพื่อนๆอาจหลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยแพ้อินโดเหรอเพื่อนต้องยอมรับนะว่าอินโดพวกเขาไม่ใช่ขี้หมูขี้หมานะเพื่อนนะเขาเป็นเจ้าอาเซียนนะอาจจะว่ากันตรงๆนะครับว่าพวกเขาเนี่ยได้แชมป์ซีเกม3สมัยรวมถึงเขาก็ต่อกรกับทีมในระดับเอเชียได้ดีมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นครับการแพ้อินโดไม่เสียหายและอีกอย่างนึงครับโค้ชปาร์คเพิ่งเข้ามาทำทีมไม่ถึง1ปีนะเพื่อนนะโอ๊กมองว่าทีมชาติไทยตอนนี้มาถูกทิศมาถูกทางแล้วเพื่อนแต่ว่าเราก็ต้องหาประสบการณ์กันต่อไปนะไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยเรามาถูกทางแล้วจะไม่เพิ่มเติมอะไรแบบนี้ไม่ใช่หาประสบการณ์กันต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่ต้องปรับปรุงอย่างลูกเสิร์ฟเรื่องสมาธิเรื่องวิธีการเข้าทำอะไรแบบนี้โอ๊กมองว่าทีมชาติไทยก็ยังคงจะต้องปรับปรุงและเพิ่มเติมกันต่อไปในอนาคตนะครับแต่ถ้าถามว่าทีมชาติไทยพัฒนาขึ้นไหมผลงานดีขึ้นไหมโอ๊กบอกได้เลยว่า ดีขึ้นมาเยอะมากๆจากทีมที่เป็นม้านอกสายตาตอนนี้โอ๊คมองว่าหลายๆชาติเนี่ยก็ประมาททีมชาติไทยไม่ได้เหมือนกันโอ๊คมองว่าในอนาคตทีมชาติไทยจะดีขึ้นอย่างแน่นอน 100% ครับฉะนั้นเกมวันนี้อาจจะพ่ายแพ้กับอินโดนีเซียอาจจะพ่ายแพ้กับบาเรนมาโอ๊คมองว่าตรงนี้เก็บเป็นประสบการณ์เพื่อพัฒนาต่อไปเนาะมองจากจุดที่เราเดินข้ามมาเนี่ยโอ้โหเราเดินมาไกลพอสมควรแล้วครับเพื่อนๆและในอนาคตก็คือไต่เข้าไป top 4 ให้ได้ top 4 ในที่นี้ของเอเชียนะก็จะเป็นอิหร่าน ญี่ปุ่นจีนแล้วก็กาตาร์เนี่ยเราก็พยายามจะไต่ไปตรงนั้นให้ได้หรือแม้เราไต่ไปไม่ได้เราก็พยายามรักษามาตรฐานให้ตัวเองเนี่ยอยู่ใน tier ระดับที่2ของเอเชียให้ได้อะอยู่กับพวกปากีสถานอยู่กับอินโดอยู่กับเกาหลีออสเตรเลียเราพยายามเกาะกลุ่มอยู่ตรงนี้ให้ได้โอ๊คมองว่าถ้าขยับขึ้นไปยากเนี่ยก็รักษามาตรฐานให้อยู่ในระดับนี้เพราะว่าต้องยอมรับกันว่าทีมใน tier 2เนี่ยปากีสถานบาเรนไทยอินโดอะไรอย่างเงี้ยมันเจอกันมันสามารถพลิกล็อกมันสามารถเกิดการแพ้ชนะกันได้หมดโอ๊คมองว่าตรงเนี้ยถ้าเราก้าวขึ้นไป top 4ไม่ได้เพราะว่ามันยากจริงๆก็รักษามาตรฐานตัวเองให้อยู่ตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วโอ๊คเชื่อว่าถ้ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องโอ๊คว่าอย่างเงี้ยทีมชาติไทยสักวันหนึ่งก็อาจจะโค่นทีมระดับหัวบนๆได้เช่นเดียวกันนะเดี๋ยวจะอาจจะแบบเริ่มจากการคว่ำจีนไปก่อนถ้าคว่ำจีนได้แล้วก็เดี๋ยวต่อกาตาร์แล้วก็พยายามทำมาตรฐานให้ไปใกล้ๆกับอิหร่านแล้วก็ญี่ปุ่นให้ได้มากที่สุดไปทีละขั้นตอนเพื่อนๆตอนนี้เราเพิ่งเริ่มดีขึ้นกราฟเริ่มดีขึ้นเพราะฉะนั้นผมมองว่าการคาดหวังก็เป็นสิ่งที่ดีนะหลายๆคนก็คาดหวังว่าต้องชนะอะไรแบบนี้ซึ่งโอ๊คก็คาดหวังเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าเรามาย้อนจากจุดที่เราเดินมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราก็เดินมาไกลพอสมควรแล้วเพื่อนๆก็ให้กำลังใจกันต่อไปเอเชียนเกมมีโอกาสแก้ตัวอยู่โอ๊คเชื่อว่าเราเจอกาตาร์ด้วยก็ได้วัดกันอีกครั้งหนึ่งปีนี้เจอกาตาร์ไป3รอบก็ว่ากันไปว่าผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับในการวัดกับกาตาร์โอ๊คเชื่อว่าทีมชาติไทยน่าจะได้นะน่าจะทำได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ครับเราไปดูคอมเมนต์ของแฟนๆชาวอินโดนีเซียกันสักนิดนึงครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยเอาชนะทีมชาติไทยไปได้นะก็ต้องบอกเลยว่าพวกเขาก็เอิดพอสมควรนะครับในการชนะทีมชาติไทยแล้วก็คว้าอันดับที่9ไปเนาะคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่ากลับมาแล้วราชาวีรบุรุษแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หวังว่าปีหน้าจะดีกว่าเดิมและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการเจอทีมชาติไทยเนี่ยไม่สามารถเอาชนะได้ง่ายๆแต่ครั้งนี้เราทำได้ดีและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวอลเลย์บอลชายของเรายังคงนำอยู่ในอาเซียนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติอินโดนีเซียของเราแข็งแกร่งมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าคู่ต่อสู้คือทีมชาติไทยและเราสามารถเอาชนะไปได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าเจอในชิงที่7เนี่ยน่าจะสนุกกว่านี้ทีมชาติไทยน่าจะจัดหนักจัดเต็มกว่านี้มากและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันชื่นชมสปิริตทั้ง2ทีมเล่นได้ดีจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเขาดีใจนะที่ทีมชาติไทยพัฒนาขึ้นมาได้ดีขนาดนี้คู่แข่งในอาเซียนจะไม่ง่ายอีกต่อไป และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราต้องสู้กับทีมชาติไทยอีกกี่ครั้งแต่ก็สนุกทุกครั้งและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราจะขึ้นไปอันดับที่41ของโลกและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราต้องสู้กับทีมชาติไทยไปตลอดวันนี้ทีมชาติไทยเล่นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอินโดนีเซียคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียนยอมครับผมถ้ามาขนาดนี้ก็ต้องให้ขนาดตอนนี้นะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าชุดนี้ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับทีมชาติไทยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอินโดนีเซียก็ยอดเยี่ยมทีมชาติไทยก็ยอดเยี่ยมแต่ถ้าชิงที่7จะสนุกกว่านี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าในที่สุดเราก็ชนะทีมชาติไทยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราดันไปแพ้ทีมชาติไทยในรายการที่สำคัญกว่านี้อาจจะเป็น AVC นะตรงนั้นมันตัดเชือกไงแต่นี้มันแค่ชิงที่9อะไรแบบนี้ความสำคัญจริงๆมันก็แตกต่างกันนะจะว่าไปนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าผลของการชนะครั้งนี้เนี่ยอินโดนีเซียจะขึ้นไปถึงอันดับที่เท่าไหร่แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับเขาบอกว่ามีแนวโน้มจะขึ้นไปถึงอันดับที่41และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสุดยอดทั้งในอินโดนีเซียครั้งหน้าจะจบอันดับที่1นะโอ้โหก็เอาอย่างนี้เลยเหรอและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวอลเลย์บอลของทีมชาติอินโดนีเซียยังคงเป็นแนวหน้าของอาเซียนอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าดีจริงๆนะครับสำหรับวอลเลย์บอลของอินโดนีเซียนะทีมชายของเขาก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานเขานิ่งกว่าเราบอกกันแบบนี้แต่ว่าถ้าเจอกันเนี่ยผมมองว่าก็ยังคง 50-50 อยู่นะและทีมชาติไทยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะชนะอินโดนีเซียได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าเราจะปิดประตูแพ้เลยอย่างนั้นไม่ใช่โอ๊คมองว่ามันขึ้นอยู่กับว่าจังหวะเกมนั้นๆอยู่ที่สภาพจิตใจอยู่ที่สภาพร่างกายมากกว่าว่าใครจะล้ากว่ากันใครจะครองสติได้มากกว่ากันนะครับไทยกับอินโดนีเซียเจอกันทุกครั้งโอ๊คว่าก็ต้องสนุกอย่างแน่นอนครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเมื่อกี้เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าขอคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับเพื่อนๆเนาะส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ